สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life Style by yut นะครับ ที่จะมาพูดเตือนภัยนะครับเกี่ยวกับแอปสินเชื่อมิจฉาชีพ สินเชื่อออนไลน์ต่างๆนะครับนะ ก็วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของพี่คัมพีร์นะครับ พอดีเมื่อช่วงเช้านะครับนะได้ เข้าไปดูในเพจนะครับ เข้าไปตอบนะในแชททางเพจนะครับนะใครสนใจที่ จะเข้าไปติดตามทางเพจก็ตามข้างบนนี้เลยนะครับนะ ทางเพจก็เป็นชื่อเหมือนกันนะครับชื่อเหมือน YouTube นะครับ Life Style by yut นะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับนะก็มีคลิปวิดีโออะไรให้ดูต่างๆนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่คัมพีร์นะครับนะแชทเฟซมานะครับนะผมก็บอกไปแล้วว่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดโอน จบตรงนั้นนะไม่ต้องกลัวคำขู่ใดๆนะครับนะ เริ่มต้นมานะครับของพี่คัมพีร์นะครับนะ ก็ มีการได้ลงทะเบียนกับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ต้องโอนให้เขาก่อน 1,993 บาท นะครับผม แล้วเขาจะโอนกลับคืนมาให้ผมเนี่ย 35,000 บาทนะครับ พอโอนไปแล้ว 1,993 บาท เขาก็บอกว่า ให้โอนค่าลงทะเบียนไปอีก 3,900 บาท ดูนะครับนะ ไม่จบไม่สิ้นนะ จะเอาเงินเขาเนี่ยทั้งที่เราก็ไม่มีเงินเนี่ย ยังจะหาโอนไปให้อีกนะครับ อย่าเพิ่งหน้ามืดนะครับมีสติหน่อยนะครับนะ รวมค่าดำเนินงานอีก 6,000 บาทอ้าว มีค่าดำเนินงานอีกนะ ที่จะเอาตังค์เขาเนี่ย 35,000 นะรอเขาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีค่าตำรวจอีก 3,900 เวรกรรมมีค่าตำรวจด้วย นะครับสรุปแล้วเนี่ย ผมต้องโอนให้เขาทั้งหมด 15,450 บาทนะครับ แล้วยังจะมีการขออีก 3,500 นะครับ และยังไงต่อรู้ไหมครับ ผมโดนตำรวจร้อยเวรสภ.เชียงราย จะออกหมายจับ เขาบอกผมว่า ไปพัวพันกับคดีฟอกเงิน80 ล้านบาทของเอกชัยหรือนายอุทัย ยังไงครับนะกลโกงมิจฉาชีพนะ หลอกล่อ นะครับ แล้วเขาก็บอกให้ผมเนี่ยหาหลักทรัพย์ไปค้ำประกัน 30,000 บาท ถ้าไม่ให้เขาภายใน30 นาทีเขาจะออกหมายจับ กุมตัวเรา ดูสิครับนะ เราอย่างโง่สิครับนะอย่าให้มันหลอกง่ายดิ นะอย่าให้มันฉลาดกว่าเรานะครับผมบอกหลายรอบแล้วไอ้พวกสินเชื่ออะไรพวกเนี้ยนะครับ อย่าโอนเงินก่อนสิครับนะ คุณจะโอนเงินก่อนเนี่ยคุณลองคิดย้อนกลับมาเนี่ยกูจะไปกู้เงินเขาเนี่ย กูไม่มีเงิน จำไว้ว่ากูไม่มีเงินกูถึงต้องการที่จะไปกู้เงินเขา แล้วทำไมมึงต้องไปหาเงินมาให้เขาก่อนอ้าวทีนี้ทำไมหาเงินมาได้อ่ะอ้าว แปลกใจตัวเอง หน้ามืด นะครับจะเอาเงินหมื่น ไปโดนครึ่งของเงินที่จะเอาอีกเอา 15,000เอางงกูหามาจากไหนวะเนี่ย แล้วดูโดนกลโกง หลอกลวงของมันอีกนะไปพัวพันอะไรคดีอะไรเนี่ยนะ ฟอกเงิน80 ล้านบาทเหรอ แล้วศึกบอกก็อยู่สภ.เชียงรายด้วยโอ้อยู่ไกลกูอีกนะครับ มันเช็คได้อะไรสภ.เชียงรายอะไรคุณก็ถามชื่อเขา ตำรวจยศอะไรชื่ออะไร ก็วางสายไปนะเดี๋ยวโทรติดต่อไปที่เชียงรายเองนะครับว่ามีชื่อนี้ชื่อนี้มีอยู่จริงไหมแล้วก็คุยกับเขาเลยนะครับ search ดู Google นะครับ เบอร์ติดต่อสภ.ทั่วประเทศมีหมดนะครับ แล้วไปฟอกเงินอะไรคุณงงป่ะคุณงงไหมผมถามคุณ คือกลัวไม่มีสติอ่ะ ต้องการจะไปกู้เงินเขาอ่ะ แต่โดนให้โอนเงินก่อนน่ะ มันใช่ที่ไหนอะครับ นะผมเตือนไปหลายรอบนะครับทางไลฟ์สดนี่ก็เยอะนะครับ มันไม่มีในสารระบบไหนเลย การกู้เงินเนี่ย นะครับต้องโอนเงินไปก่อน ผมบอกเลยเดี๋ยวก็มีค่าลงทะเบียนอะไรอะค่าอนุมัติ โอ้โหค่าปลดล็อกรหัส เยอะแยะนะครับ ทุกเว็บ นะครับ ไปเจอใน Google อีกเพียบนะครับบริษัทหลายๆบริษัทนะครับหลอกลวงหมดแหม เห็นมีคำว่าหนังสือรับรอง จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันทำปลอมขึ้นมานะครับทำปลอมขึ้นมาถามว่า มันมีแต่เบอร์มือถือให้ติดต่อกับ บริษัทที่มันถูกกฎหมายอ่ะมันต้องมีเบอร์สำนักงานให้เราสามารถติดต่อได้ ทั้งเวลาในทำการ2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่กูติดต่อได้แต่เบอร์มือถือ เบอร์สำนักงานไม่มีเลยติดต่อได้แต่ ในเบอร์มือถือ add ไลน์กันนะ เรียบร้อย มีสติหน่อยสิครับทุกคน นะผมก็พูดพร่ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะไม่เบื่อหรอก ยิ่งเจอยิ่งต้องพูด นะครับ คือไม่อยากปล่อยให้มันหนักไปกว่านี้นะครับนะเมื่อกี้ก็ 15,450 บาทแล้วผมกลัวจะเป็นเท่า 35,000 ที่อยากจะได้เงิน ด้วยซ้ำไป ไม่อยากให้ถึงอันนั้นน่ะถ้าถึงอันนั้นแล้วโอ้กูจะไปกู้ทำไมวะเนี่ย โอ้กูจะไปกู้ 35,000 กลับกลายเป็นว่ากูโอนให้เขาไปแล้วเนี่ย 35,000 เฮ้ยกูไปเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ย ไม่ได้เงินสักบาท แหม มีการจะมาโดนแจ้งตำรวจจับอีกโอ้ ตาย บอกว่าจะส่งฟ้องศาลจับกุมเราให้มันมา ฟ้องมาเลยนี่เดี๋ยวมาเจอกันที่สภ.ไหนก็นัดกันมามันคงจะมาหรอกได้เงินไปเรียบร้อยแล้ว มันคงยิ้มอ่ะ ผมไม่อยากให้คนไทยทุกคนเป็นแบบนี้นะ ตั้งสติหน่อยนะ ผมรู้ว่าต้องการเงิน ผมรู้ว่าเศรษฐกิจมันแย่ แต่มีสติหน่อย นะครับ โดนกันทุกวี่ทุกวันมันก็ไม่ไหวนะครับ จบนะครับ ใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะตั้งสตินะ มันไม่ใช่ได้เงินกันง่ายๆนะ ไอ้พวกเนี้ย มันมีกลลวงหลายๆรูปแบบนะครับ จำไว้นะครับ ห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาดมันไม่มีในสารระบบสินเชื่อใดๆนะครับ